ฮัลโหล สวัสดีนะผมคุณผู้ชมท่านนะวันนี้ผม OZ Caster คนเดิมนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยบังเอิญว่าผมได้ไปช้อปปิ้งนะครับ ซื้อมือถือมาใหม่นะ เดี๋ยวหยิบให้ดู เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่เลยครับผม อันนี้เนี่ยผมไปซื้อจากอ่า Banana นะครับ Banana Shop เนาะใกล้บ้านแล้วก็เจ้าโทรศัพท์เครื่องใหม่ของผมนี้ก็คือ realme เจ็ด ห้า จี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในถุงเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องทีละชิ้นกันเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมขอหยิบทีละชิ้นให้ดูก่อนเพราะว่าของแถมเขาเยอะมากเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเริ่มจากถุงนี้นะครับถุง Realme อ่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้ง Realme และ Banana ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมเลยทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดผู้ใหญ่เห็นก็อยากเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อมาได้นะครับ นิดนึงนิดนึงโอเค กล่องนี้นะครับก็จะเป็นอ่ะเป็นกล่องของตัวเครื่องนี่นะครับ เป็นกล่อง realme เจ็ด ห้า จี นะ เดี๋ยวเรามาแกะกันทีละกล่อง เดี๋ยวอันนี้ขอเก็บไปก่อนสำหรับถุงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นโบชัวนะครับของ Realme เดี๋ยวให้ดู นี่นี่เป็นของ Realme นะครับโบชัว Realme ก็จะมีรุ่นต่างๆนานานะ มีทั้งอะไรนะ เจ็ด ไอ เจ็ด ห้า จี เจ็ด Pro โอเค วางไปก่อน แล้วถุงต่อมา อันนี้ถุงใหญ่มากบอกตรง อันนี้น่าจะเป็นของแถมจากทั้งอ่า Realme แล้วก็ Banana เองนะครับ โอเคเดี๋ยว อันนี้เอ่อเป็นกล่องของ Realme นะครับ ก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ๋อนี่ไง Special Gift นะครับ เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไรบ้างเพราะว่ายังไม่ได้แกะเหมือนกันนะครับ โทรศัพท์เพิ่งซื้อมาได้ประมาณสามวันเองนะ แอบใช้ไปนิดนึง โอเคเดี๋ยววางก่อน แล้วก็ต่อมา อันนี้อีกแล้วครับ เป็นอะไรเอ่ย เป็น power box ครับ ก็น่าจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยู เอส บี ต่อเชื่อมรถยนต์นะเนาะเวลาไปต่างจังหวัด ก็จำเป็นอยู่นะ ต่อมา อ่า ค่อนข้างสำคัญครับอันนี้ power bank เป็น power bank ของอะไรวะ ของแบรนด์ Mofit นะครับผม ก็อยู่ที่ หมื่น แอมป์นะ อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ราคาเหมือนกัน ใครรู้ราคาคอมเมนต์มาให้ทีนะครับ อืม โอเค ต่อมานี้ใหญ่มาก หนักด้วย นี่เลย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอวางถุงก่อน โอเค อันนี้เป็น speaker ครับ น่าจะเป็นลำโพงบลูทูธตัวใหญ่อะของอ่ายี่ห้ออะไรวะ เอส พี ศูนย์ เจ็ด นะครับผมเดี๋ยวอันเนี้ย เดี๋ยวจะมารีวิวทีหลังอีกทีนึงนะครับ ว่ามันคืออะไรว่าว่ามันใช้งานยังไงเนาะลำโพงบลูทูธตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันทีละกล่องเลยว่ามันมีอะไรในกล่อง ไปดูกัน โอเคครับผมเรามาเริ่มที่กล่องแรกเป็นกล่องโทรศัพท์แล้วกันเนาะอันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะครับผมอ่าโอเคมา เราจะเริ่มแกะนะครับเดี๋ยวแกะไว้พร้อมกัน นี่ต้องบอกก่อนว่าแอบใช้ไปแล้วสามวันนะครับ นี่ อันนี้คืออะไรอันนี้จะเป็นเคสที่เขาแถมมานะครับกับอ่าพวก คู่มือต่างๆของ Realme เนาะก็เดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆอ่าเคสนี้มาไว้ก่อน จะเป็นนี่ไง Realme Quick Guide นะครับนี่ ตัวนี้ย้ำอีกทีว่าจะเป็นตัว เจ็ด ห้าจี นะครับผมรับสัญญาณ Wi-Fi ห้าจี ไม่ใช่ตัว Pro นะตัวนี้ นี่พวกเป็นประกงประกงประกันอะไรต่างๆก็จะอยู่ในนี้ นะครับ โอเคนี่เก็บไปก่อน แล้วตรงนี้อ่าเก็บไปอันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับนี่ นี่โอเคเดี๋ยวแกะออกมาให้ดู อึบ อ่านี่ตัวเครื่องสวยงามครับ สีที่ได้มาจะเป็นเขาเรียกว่าสีอะไรนะสีฟ้า ผมจำชื่อสีไม่ได้นะเดี๋ยวขึ้นใน คลิปอีกทีหนึ่งนะตรงนี้ เปิดตรงนี้ขึ้นมาปั๊บเราก็เจอกับ fast charge นะครับตัวนี้จะเป็น fast charge สามสิบ วัตต์นะครับนี่ ตัวนี้เป็นของ ห้าจี จะเป็น สามสิบ วัตต์นะจ๊ะ อันนี้เป็นหัว fast charge แล้วก็นี่จะเป็นสายอ่าเดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับกับหัวชาร์จ อ่ะชิ้นต่อมาครับผมจะเป็นอ่า Special Gift จาก Realme นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาวิธีแกะสักครู่ อันนี้ อย่างนี้ดึงออกมามันจะแน่นๆหน่อย นี่ ผมก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะข้างในเพราะว่านี่ยังไม่ได้เปิดเหมือนกันนะครับเปิดไปพร้อมกันเลยนะเปิดสดๆ อ่า อะไรวะ อ๋อมันก็คือ ชุด หูฟังนะครับผมแล้วก็ จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นลำโพงบลูทูธใช่ไหมน่านี่ไง นี่ก็เป็นลำโพงบลูทูธนะครับเดี๋ยวมีตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งอันนั้นรีวิวทีหลังนะครับ อืมอันนี้จะเป็นรีวิวแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าของแถมเขาเยอะมากนี่จะเป็น ยู เอส บี แบบธรรมดานะครับไม่ใช่ Type C น่าจะเสียบกับตัวนี้แหละ อ่านี่ไงใช่ไหมวะ ใช่แหละใช่ใช่ใช่เสียบชาร์จแบตโอเค แล้วก็อันนี้เป็นหูฟัง เดี๋ยวแกะแป๊บหนึ่ง อ่า ก็เหมือนหูฟังทั่วๆไปนะครับสำหรับ ยุคนี้เนาะก็เป็นอย่างนี้หมดแล้วเนาะ ก็เป็นแบบนี้หมดแล้วแหละยุคนี้นะครับอันนี้เก็บไป เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไป อ่ะต่อมาครับผมเป็น power bank จาก Mofit นะครับผม หนึ่งพัน แอมป์ เดี๋ยวแกะก่อนซีลมานี่ ยังไม่ได้แกะดูเหมือนกัน แกะกันอย่างนี้แล้วกันนะครับคงไม่ว่ากันนะถ้าผมฉีกอย่างนี้ นะครับ โอเค ทิ้งไปก่อน แล้วก็ไหนแกะดูซิ มีอะไรมาบ้างข้างใน เป็น power bank หนึ่งหมื่น แอมป์ก็ถือว่าสะดวกดีนะครับแถม power bank กูมีนี่ด้วยนะ เป็นแต่มันเป็น ยู เอส บี อะครับคุณผู้ชมเป็น ยู เอส บี แบบธรรมดาไม่ใช่ Type C นะที่แถมมา แต่ที่สำคัญคือตัว power bank ตัวนี้ อ่าอันนี้ไม่รู้ราคานะครับว่าเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นมิลลิแอมป์นะครับ มีสองรู ยู เอส บี นี่เป็นรูชาร์จ แต่มันไม่ใช่ Type C นะครับอันนี้เป็น ยู เอส บี ธรรมดานะจ๊ะ เอ้นี่ไงใช่ป่าวะเออนี่ Type C แล้วก็ มี ยู เอส บี ตรงนี้แต่ว่า Type C ต้องหาสายเองสายที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี ธรรมดา ก็ใช้กับพวกไอ้ Type C ที่แถมมากับเครื่องแล้วกันถ้าอย่างนั้นเนาะ โอเคชิ้นนี้เรียบร้อยครับ power bank หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์จาก Mofit นะครับที่แถมมา อ่าชิ้นนี้ก็เป็นอะไร The Power Box นะครับเรียกง่ายก็คือมันก็คืออ่าสายชาร์จแบตที่ใช้ในรถยนต์นะครับ ลิ้นพันกันอีกแล้วนะจ๊ะโอเคแกะ แกะยากนิดนึงของมันใหม่ของมันใหม่ต้องทำใจ ดูซิมีอะไรมาบ้าง มีหูฟังอีกแล้วครับเป็นหูฟังทรง อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ in ear ใช่ไหมที่ใส่จุกหูอ่ะเนี่ยเนี่ย แล้วก็เป็น ยู เอส บี อ่าเป็น ยู เอส บี ธรรมดาไม่ใช่ Type C นะครับ แต่ว่านี่นี่นี่เห็นว่าแบบนี่ไง มีหัว Type C แถมมาแต่ว่าจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่เสียบกับ ยู เอส บี ธรรมดา ให้ดูใกล้ๆ แล้วก็จะเป็นหัวเสียบเข้ากับที่จุดบุหรี่รถนะครับจะเป็น ยู เอส บี เสียบได้สองรู แต่นี้ไม่น่าได้ใช้ครับเพราะว่าแบตจริงๆมันก็อึดอะเครื่อง นี่ก็จะเป็น อะแดปเตอร์เสียบเข้ากับไฟบ้านธรรมดา แต่คงไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าเรามี fast charge อยู่แล้วที่แถมมากับเครื่องนะครับอันนี้ก็ใช้แค่ยามจำเป็นแค่นั้นแหละผมว่านะ โอเคเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปครับชิ้นที่ใหญ่ที่สุดเลย นี่เลยจ้าบอกเลยว่าชิ้นนี้ใหญ่มากหลุดเฟรมมากันเลยทีเดียวนะครับ โอเค มันเท่าที่ฟังมามันคือ speaker บลูทูธนะครับนี่นี่อ่าอารมณ์คล้ายๆ soundbar แหละผมคิดว่าเป็นของ เอส พี เซเว่น เดี๋ยวจะแกะให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับส่วนคลิปรีวิวเจ้าตัวเนี้ย เจ้าตัวนี้โดยเฉพาะเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งนะวิแกะยากมากเลยคุณผู้ชมขออนุญาตเขย่า ตัวใหญ่นะเนี่ยหนักด้วยอ่ะ แพ็กเกจห่อมาอย่างดีครับ อืม นี่ ก็สวยใช้ได้นะครับ ข้างหลังจะเป็น เป็น ยู เอส บี ใช่ไหมอ่าใช่ ยู เอส บี แล้วก็มี Type C ตรงนี้ นี่ อันนี้น่าจะเป็นที่เสียบเมมใช่ไหม นี่ที่เสียบเมม แล้วก็มีปุ่มกดปกตินะ เดี๋ยวจะมารีวิวทีหลังว่ามันกดอะไรยังไงบ้างนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นผ้าตรงนี้ โอเค หมดแล้วครับกับของแถมนะครับผม
โอเคเรามาดูเรื่องสเปคกันนะครับผมสำหรับเจ้า realme เจ็ด ห้า จี เครื่องนี้นะครับสำหรับชิปเซ็ตนะครับผมจะเป็น MediaTek นะครับผม Dimensity แปดร้อย ยู Octa Core นะครับความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ถ้าเทียบกับพวก Snapdragon ก็น่าจะประมาณไอ้ Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี ครับอะไรประมาณเนี้ย จอที่ให้มาจะเป็น หกจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เออแม่งเท่าจอโน้ตบุ๊กผมเลยนะตอนเนี้ย กล้องจะเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ มีเลนส์ ultra wide สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลนะครับผม ส่วนกล้องหน้าจะเป็น สิบหก ล้านพิกเซล ความจำนะครับผม แรมจะให้มาแปดกิกนะครับผมเยอะเหมือนกันนะ ส่วนรอมเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกก็ถือว่าพอใช้นะครับผมสำหรับยุคนี้ ส่วนแบตเตอรี่จะเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ อึดกันเลยทีเดียว อึดทนนานนะครับผม ส่วนเรื่องของงานวิดีโอนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยมันจะมี เอช ดี เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ เฟรม หกสิบ เฟรม แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ ส่วน โฟร์ เค ก็จะอยู่ที่ สามสิบ เฟรมนะครับต่อวินาทีเหมือนกันนะ ส่วนราคาเครื่องนะครับผม ราคาเครื่องเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมจากศูนย์เรียวมีนะครับ หรือช็อปใกล้บ้านท่านนะครับผมจะราคากลางประมาณนี้นะ
โอเคครับผมคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมกับมินิรีวิวนะครับกับ unboxing นะครับผม realme เจ็ด ห้า จี นะครับนี่อย่าลืมนะครับผมคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายจ้า